เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
9:08 น.สงขลาโควิดยังสูงต่อเนื่องห้ามเปิดเรียน Onsite ให้เรียนออนไลน์ฉีดวัคซีนนักเรียนไปแล้วกว่า67%เร่งให้ถึงเป้าหมาย80% 9:20 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 28,050 บาท ขายออกบาทละ 28,150 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 27,545 บาท 72 สตางค์ ขายออกบาทละ 28,650 บาท 9:39 น.นราพัฒน์นำสมาชิกประชาธิปัตย์ภาคเหนือชูจุรินทร์เป็นนายกรัฐมนตรีโวประชาชนปลื้มผลงานพร้อมนำเสนอโมเดลเชื่อมเหนือเชื่อมโลกเป็นฮับส่งออกจีน ล่าสุด 9:51 น.แรมโบ้โต้พานทองแท้ไม่แปลกนายกไม่รู้จักอุ๊งอิ๊งเพราะหากรู้จักคงแค่ฐานะลูกสาวหลานสาวของคนที่ใช้ชื่อว่าคนหนีคดีไปสุขสบายในต่างประเทศ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup